วิธีปั้นพอร์ตจาก หนึ่ง ล้านบาทไป สิบ ล้านบาทที่ไวที่สุดทำยังไงเรามาคุยกันครับ สวัสดีครับนักลงทุนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านักลงทุนในหุ้นหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเข้ามาในตลาดเนี่ยอยากรู้กันแน่นอน นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเงินลงทุนเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บมาจากงานประจำก็ดี การเก็บมาจากการทำธุรกิจก็ดี เราจะทำยังไงให้เงิน หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยโตไปเป็น สิบ ล้านได้ไวที่สุด ซึ่งวิธีนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่คนที่มีพอร์ตเริ่มต้นหลักแสนนะครับไปจนถึงหลักหลายล้านเลย ก็ยังใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกัน เพียงแต่ถ้าหากว่าพอร์ตใหญ่ขึ้นเนี่ยอาจจะต้องปรับในเรื่องของจำนวนหุ้นที่เข้าไปลงทุนอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าหลักการหรือแนวคิดเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับสำหรับแก่นการลงทุนที่มีประสิทธิภาพที่สุด ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างพอร์ตให้โต หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่ง ล้านบาทไป สิบ ล้านบาทได้ นั่นก็คือการเลือกลงทุนในหุ้นที่มีการเติบโตสูงครับ วิธีนี้นะครับคือวิธีที่เซียนหุ้น vi นะครับระดับต้นๆของประเทศ พอร์ตระดับพันล้านหมื่นล้านใช้กันนั่นก็คือการเลือกหุ้นที่มีการเติบโตอย่างชัดเจนของผลกำไรครับ ปัจจัยที่ทำให้ราคาหุ้นปรับเพิ่มสูงขึ้นทุกปีนะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่หุ้นเนี่ยมีกำไรเติบโตครับการที่หุ้นกำไรเติบโตเนี่ยสามารถมาจากอะไรได้บ้าง ข้อหนึ่งเลยเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของการขยายสาขานะครับ เช่นสมมุติว่าหุ้นตัวหนึ่งนะครับทำธุรกิจร้านสะดวกซื้อ ปีนี้เนี่ยสมมุติว่ามีสาขาอยู่ หนึ่งร้อย สาขา พอปีต่อมาเนี่ยกลายเป็น สองร้อย สาขา ปีที่สามเนี่ยขยายขึ้นมาเป็น ห้าร้อย สาขาแบบนี้มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนบริษัทนี้เนี่ยเขาจะต้องเติบโตแน่ๆเลยถูกต้องไหมครับ ดังนั้นนะครับการขยายสาขาเนี่ยย่อมทำให้กำไรของบริษัทเติบโต พอกำไรของบริษัทเติบโตจะส่งผลต่อค่า พี อี นะครับที่ทำให้ พี อี ของบริษัทเนี่ยต่ำลง ซึ่งก็จะส่งผลนะครับให้ราคาเนี่ยปรับสูงขึ้น เงินปันผลก็สูงขึ้น นักลงทุนเนี่ยก็จะนำเงินเข้ามาลงทุนกันมากขึ้น ซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยคือปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยเติบโตทุกปี ซึ่งการขยายสาขาเนี่ยก็รวมไปถึงการขยายช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขยายธุรกิจนะครับไปต่างประเทศก็ดีนะครับ รวมไปถึงการที่แต่เดิมเนี่ยอาจจะขายเฉพาะออฟไลน์ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามีการขายทางออนไลน์เพิ่ม มีการขายทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเพิ่ม ลักษณะนี้เนี่ยก็ย่อมทำให้ยอดขายของบริษัทเติบโต เมื่อยอดขายเติบโตก็ทำให้กำไรของหุ้นเนี่ยเติบโตนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยโฟกัสที่เรื่องของกำไรที่เติบโตของหุ้นนะครับ เพราะว่ากำไรเนี่ยคือเจ้ามือตัวจริงนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่นำเงินไปลงทุนในหุ้นที่กิจการเขาไม่ได้เติบโตเนี่ยเขาจ่ายแต่เงินปันผล เราอาจจะได้เงินปันผลก็จริงนะครับ แต่ว่าการขยายกิจการของเขาเนี่ยไม่ได้มีการเติบโต ดังนั้นเนี่ยมันก็ย่อมไม่ได้ทำให้พอร์ตของเราเนี่ยโตแบบ สิบ เท่าได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง เราอาจจะมีเงินปันผลจากบริษัทนะครับ แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะโตปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ หุ้นที่จะเติบโตหรือว่าจะขึ้นเยอะๆได้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นหุ้นที่เรียกว่า growth stock นะครับหรือว่าหุ้นที่มีผลประกอบการเติบโตนั่นเองข้อสองนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราจะต้องเลือกหุ้นที่มีกำไรของกิจการเติบโต ข้อต่อมาสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยนั่นก็คือขนาดของหุ้นหรือว่า market cap จะต้องมีขนาดไม่ใหญ่มากครับหุ้นที่มีขนาด Market Cap ใหญ่มากๆนะครับ เช่นสมมุติว่า Market Cap เขาหลักแสนล้านแล้วเนี่ย การที่หุ้นจะทำกำไรเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง เท่าตัวเนี่ย ย่อมเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าหุ้นที่มี Market Cap แค่ สองพัน ล้าน สามพัน ล้าน การที่เขาขยายสาขาหรือเขาขยายช่องทางการจัดจำหน่าย หรือมีการออกสินค้าออก product ใหม่ๆขึ้นมา ย่อมมีโอกาสที่จะทำให้กำไรของเขาเนี่ยโตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ถ้าหากว่ากำไรของเขามีการเติบโตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการปรับมูลค่าของหุ้นที่ควรจะเป็นเนี่ยก็ย่อมปรับสูงขึ้นตาม ดังนั้นนะครับขนาดของหุ้นเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้เราได้หุ้นที่โตหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งความยากมันอยู่ตรงนี้ครับการที่เราเลือกลงทุนหุ้นที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยทำให้บทวิเคราะห์หรือว่าอะไรต่างๆไม่ได้มีเข้ามา support ซึ่งตรงนี้นะครับจะทำให้นักลงทุนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้มากเป็นพิเศษครับเพราะว่าหุ้นพวกนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยบางทีอาจจะอยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ หรือว่าอาจจะอยู่ในตลาดเซ็ตก็ดีนะครับแต่ว่าด้วยขนาดที่เล็กเนี่ยทำให้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงการจะหาข้อมูลต่างๆก็หาได้ยากนะครับซึ่งรวมไปถึงความเสี่ยงหรือว่าความผันผวนต่างๆเนี่ยก็จะมากกว่าการลงทุนในหุ้นใหญ่ครับดังนั้นนะครับนักลงทุนที่จะลงทุนในหุ้นเติบโตหุ้นขนาดเล็กจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ที่มากขึ้นนะครับกว่านักลงทุนที่เลือกแค่หุ้นใหญ่หุ้น เซ็ต ห้าสิบ แล้วกินปันผลแบบนั้นเนี่ยการลงทุนจะง่ายกว่าแต่ความคาดหวังในผลตอบแทนเนี่ยจะต่ำกว่าครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะพอร์ตเติบโตเป็นสิบเท่าเนี่ยจากหนึ่งล้านไปสิบล้านให้ไวที่สุดเราจำเป็นที่จะต้องเลือกลงทุนในหุ้นที่มีขนาดไม่ใหญ่มากแต่กำไรเติบโตอย่างที่ผมบอกนั่นเองนะครับผมและข้อสุดท้ายนะครับที่ผมจะฝากกับนักลงทุนทุกท่านไว้นะครับหลังจากที่เรามีความรู้นะครับในเรื่องของการเลือกหุ้นเติบโตแล้วหลังจากที่เรามีความรู้ในเรื่องของการดูงบการเงินหุ้นเล็กหุ้นไซส์ขนาดไม่ได้ใหญ่มากแล้วเนี่ยสิ่งสุดท้ายนะครับหรือว่าข้อสุดท้ายที่ผมหยิบมาฝากเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของสภาวะตลาดเอื้ออำนวยครับแน่นอนว่าในสภาวะตลาดที่เป็นขาลงหรือว่าเป็น sideway เนี่ยก็มีหุ้นที่เติบโตทุกปีนะครับผมแล้วก็มีหุ้นที่ขึ้นได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเลยเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกลงทุนในช่วงที่สภาวะตลาดเนี่ยเขาเป็นใจไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ยลงไปต่ำมากๆในตอนวิกฤตนะครับตอนปี สี่สิบ ก็ดีตอนวิกฤตซับไพรม์ก็ดีหรือว่าตอนวิกฤตโควิดก็ดีช่วงนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยได้หุ้นที่ลงไปต่ำมากๆแล้วเมื่อหุ้นเนี่ยยิ่งมีการเติบโตอย่างที่ผมบอกด้วยเข้ามาเสริมเนี่ยหุ้นจะขึ้นได้เป็นห้าเด้งสิบเด้งเลยครับกับอีกช่วงหนึ่งนะครับนั่นก็คือช่วงที่ตลาดเนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่า super bullish Super bullish หรือว่าตลาดเนี่ยเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผมจะเป็นช่วงเวลาที่หุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นแบบรุนแรงกันเยอะมากๆเลย แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เนี่ยเราอาจจะได้แค่กำไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับหรือว่าดีไม่ดีเนี่ยเราอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเรามีวิธีการลงทุนที่ผิดนะครับผมถ้าเรามี mindset ที่ผิดไปซื้อซื้อขายขายแล้วก็ซื้อไม่เป็นขายไม่เป็นนะครับเผลอๆเราอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าตลาดเป็นขาขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ในเรื่องของการลงทุนในหุ้นเติบโตแล้วก็สามารถที่จะหาหุ้นด้วยตัวเองเป็นเป็นหุ้นขนาดเล็กไม่ต้องรอบทวิเคราะห์อะไรต่างๆ ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะปั้นพอร์ตให้โตได้แบบไวมากๆเลยครับผมดังนั้นนะครับผมขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สาม ประเด็นนะครับที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยปั้นพอร์ตให้โตได้ไวที่สุดเนี่ยหลักๆนะครับนั่นก็คือนักลงทุนจะต้องเลือกลงทุนในหุ้นที่มีการเติบโตของกิจการแบบชัดเจนเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องเป็นการเติบโตแบบเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับต้องไม่ใช่การเติบโตแบบที่เขาเรียกว่า one time gain นะครับหรือว่าการเติบโตแบบครั้งเดียวจบ จะต้องเป็นการเติบโตแบบมีลูกค้ารายใหม่ชัดเจน มีการขยายสาขาชัดเจน มีสินค้าใหม่ๆเข้ามาชัดเจนนะครับ แบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นหุ้นที่เติบโตจริงๆนะครับ หรือว่าเรียกว่า growth stock นั่นเองนะครับผม แล้วก็อย่างต่อมาก็คือเราจำเป็นที่ต้องเลือกหุ้นที่มี market cap ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม หลักไม่เกิน ห้าพัน ล้าน ไม่เกิน หมื่น ล้านเนี่ยถือว่าโอเคนะครับผมที่ราคาหุ้นเนี่ยจะปรับขึ้นไปได้แบบไม่ยากเย็นนะครับผม แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดมีเนี่ยมันยิ่งง่าย และมันยิ่งทำให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ไวครับ นั่นก็คือในเรื่องของสภาวะตลาดที่เอื้ออำนวยนะครับผม ถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นเป็นขาขึ้นเนี่ยย่อมสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ดังนั้นนะครับในบางช่วงที่ตลาดหุ้นเนี่ยเขาเป็นขาลงหรือว่าเขากำลังอยู่ในช่วงที่ผันผวนสูงไม่เป็นใจ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่นักลงทุนจะต้องประคองตัวนะครับผม แล้วก็เป็นช่วงที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับ หาหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าตลาด หาหุ้นที่ยังมีกำไรเติบโตอยู่ แล้วพอช่วงที่ตลาดเขามาเป็นใจเนี่ยช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะได้รางวัลแห่งความสำเร็จแบบเต็มที่นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าใครเห็นด้วยกับแนวทางของผมนะครับฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ